อาต้อยเศรษฐาได้กลับบ้านแล้ว แต่ยังมีเชื้อโควิดอยู่ แฟนละครยังแห่ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวศิระฉายา หลังดาราและศิลปินแห่งชาติต้อยเศรษฐา ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนอาการก็ดีขึ้นตามลำดับ จนล่าสุดคุณอีฟลูกสาวได้แจ้งข่าวว่าตอนนี้ต้อยเศรษฐาแพทย์ได้อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว แม้เชื้อจะยังมีอยู่ในร่างกาย โดยอีฟได้ระบุข้อความว่าพ่อกลับบ้านแล้วค่ะ เป็นคนของประชาชน กลับมาต้องโบกมือทักคณะหน้าปากซอยนิดนึง คุณพ่อไม่มีอาการอะไรแล้วค่ะ ไม่มีไข้ ไม่มีไอ แต่ปอดยังคงมีร่องรอยที่ต้องใช้เวลาในการรักษา คุณพ่อยังมีเชื้ออยู่ค่ะ แต่สามารถกลับมากักตัวและดูแลต่อที่บ้านได้ค่ะ คนอื่นๆตอนนี้ต้องเว้นระยะห่างใส่หน้ากากและถุงมือ แต่ที่เห็นอีฟใส่ชุดป้องกันเยอะหน่อยเพราะอีฟต้องพาพ่อขึ้นห้องและไปช่วยจัดข้าวของ อีฟมีภูมิแล้วแต่ก็ต้องไม่ประมาท เพราะอีฟต้องกลับลงมาอยู่กับลูกและคนอื่นๆในบ้านพ่อจะต้องกักตัวแยกจากที่บ้านเพราะคุณแม่และแม่บ้านที่ไม่มีเชื้อ จึงต้องทำการกักตัวพ่อและกักบริเวณให้อยู่แค่ในห้องนอนและออกมาเดินรับแดดได้ตรงระเบียง สิ่งสำคัญคือสภาพจิตใจของพ่อด้วยค่ะ พ่ออยากกลับบ้านและร้องหาหลานทุกวันเลยต้องให้กลับบ้าน สภาวะจิตใจมีความสำคัญในการสร้างภูมิด้วยนะคะ ถ้าเครียดภูมิก็จะตกและเพราะไม่ได้ต้องดูแลแค่เรื่องโควิดยังต้องดูแลเรื่องโรคมะเร็งปอดของพ่อด้วยคุณหมออนุญาตให้กลับเพราะที่บ้านเราสามารถมีการจัดการได้ ถ้ามีผู้ป่วยติดเชื้อเพียงคนเดียว และเพื่อเป็นการเพิ่มเตียงให้กับผู้ป่วยคนอื่นๆ ที่มีอาการหนักและจำเป็นด้วยค่ะ อีฟก็ยังต้องเอาใจใส่รายละเอียดต่อไป เพราะทุกคนสำคัญ พ่อเรา แม่เรา ลูกเรา สามีเรา อีฟมีทุกคน แค่คนละหนึ่งคน ไม่มีอะไรทดแทนได้ จึงต้องเอาใจใส่อย่างที่สุดค่ะอีฟต้องขอกราบขอบพระคุณ คุณหมอและพยาบาลวอร์ดหนึ่งหนึ่งและหนึ่งห้าที่โรงพยาบาลปิยเวชที่ดูแลคุณพ่อและต้นเป็นอย่างดีจนทุกคนได้กลับบ้านในวันนี้นะคะ อีกสองภาพหลังเป็นภาพครอบครัวในยุคโควิด รักกันอย่างห่างๆ สิ่งสำคัญคือเราได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันที่บ้านแล้ว ชีวิตยังเป็นอย่างนี้อีกไปสิบกว่าวันค่ะ ตอนนี้คนในไม่ให้ออก คนนอกไม่ให้เข้านะคะ ขอให้ทุกๆคนปลอดภัยนะคะดูแลตัวเองกันด้วยค่ะ ดื่มน้ำอุ่น ทานวิตามิน และรับแดดอ่อน เช้า เย็น ทานน้ำผลไม้ ที่บ้านคุณแม่รอดเพราะกินน้ำมัลเบอรี่ทุกวันค่ะ วิตามินซีสูง สมุนไพร กระชาย ขมิ้น น้ำมันงา บำรุงตัวเองกันนะคะ ใส่แมส ล้างมือ ไม่จำเป็น ลดการออกจากบ้าน ยอดผู้ติดเชื้อยังสูง และเที่ยวนี้ลงปอดกันเร็ว และเยอะมาก ไม่เป็นดีที่สุดค่ะ ไม่อยากให้ใครป่วย ปลอดภัยกันทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ